โรงเรียนวัดมิตรภาพวนาราม เป็นโรงเรียนขยายโอกาส และเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลกลางดง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2506 ตั้งอยู่เลขที่ 64 หมู่ 4 ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา บนพื้นที่ของวัดมิตรภาพวนาราม จำนวน 9 ไร่ ตราประจำโรงเรียน ลักษณะของสัญลักษณ์เป็นรูปรัศมีสีเหลือง 15 แฉก หมายถึง ประกายแสงสว่างของความเจริญรุ่งเรืองของชื่อเสียง เกียรติยศ และสติปัญญา ที่กระจายอยู่รอบต้นโพที่เป็นต้นไม้ที่เจริญงอกงามได้ในทุกสถานที่ มีอักษรวพ ซึ่งเป็นอักษรย่อของโรงเรียนอยู่ภายในสัญลักษณ์ ใบโพธิ์รวมกัน 4 ใบ ที่หมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและความสามัคคี มีชื่อโรงเรียนวัดมิตรภาพวนารามอยู่ด้านล่าง อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้งาม น้ำใจดี มีจิตอาสา เอกลักษณ์ สะอาด บรรยากาศร่มรื่น วัฒนธรรมองค์กร รักเพื่อน เคารพพี่ ดูแลน้อง สีประจำโรงเรียน สีเขียว หมายถึงองค์ความรู้ที่ต้องแสวงหาอยู่ตลอดเวลา ดุจเดียวกับความเขียวขจีแห่งป่า สีเหลือง หมายถึง ความดี มีคุณธรรม ปัจจุบันบริหารงานโดย นายเกรียงไกร สิงหนาถ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวปิยนุช เกิดสมบัติ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนเก่งที่มีความสามารถหลากหลาย โดยโรงเรียนได้มีจำนวนห้องเรียน ดังนี้ ห้องเรียนปฐมวัย จำนวน 3 ห้องเรียน ห้องเรียนประถมศึกษาตอนต้น จำนวน 4 ห้องเรียน ห้องเรียนประถมศึกษาตอนปลาย จำนวน 3 ห้องเรียน ห้องเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 3 ห้องเรียน และห้องเรียนการศึกษาพิเศษ จำนวน 1 ห้องเรียน รวม 14 ห้องเรียน มีนักเรียนในปีการศึกษา 2567 จำนวน 322 คน โรงเรียนวัดมิตรภาพวนาราม มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามการดำเนินงานของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีการจัดรายวิชามาตรฐานสากล ในรายวิชาภาษาต่างประเทศ ได้จัดการเรียนการสอนเพิ่มเติมจากภาษาอังกฤษ คือภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น โดยมีครูผู้สอนที่จบการศึกษาในสาขาวิชาเอกโดยตรง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ คุณลักษณะตามมาตรฐานสากล ในปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนได้ผ่านการประเมินสมศ.รอบ 4 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา ภายในปีพุทธศักราช 2567 โรงเรียนวัดมิตรภาพวนาราม พัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ และเพื่อให้การจัดการศึกษาเจริญงอกงามได้อย่างเต็มที่ โรงเรียนจึงได้จัดสภาพแวดล้อม และเตรียมแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนอย่างหลากหลาย เช่น บอร์ดการเรียนรู้พระราชกรณียกิจ พระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ห้องปฏิบัติการภาษาต่างประเทศ ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการดนตรีนาฏศิลป์ ห้องลูกเสือ ห้องสมุด สนามกีฬา รวมถึงอาคารอเนกประสงค์ที่เป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมของโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนมีระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ครอบคลุมทุกพื้นที่ภายในโรงเรียน ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ตามแนววิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนวัดมิตรภาพวนาราม พัฒนาส่งเสริม สนับสนุน การจัดการศึกษา ให้นักเรียนทุกคนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา บนพื้นฐานของความเป็นไทย สืบสานศาสตร์พระราชา มุ่งพัฒนาสู่สากล ด้วยความเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกัน การจัดการศึกษาของโรงเรียนจึงมุ่งตอบสนองความถนัดที่หลากหลาย โดยการจัดโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศในทุกสาขาวิชา จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นหมู่คณะ และสร้างอุปนิสัยของผู้นำ เพื่อเป็นรากฐานในการเป็นพลโลกที่มีคุณภาพ ดังดอกกล้วยไม้ ดอกไม้ประจำโรงเรียน ที่มีความหมายว่า กว่ากล้วยไม้แต่ละช่อจะผลิดอกออกผลให้เราได้ชื่นชมได้ ต้องใช้เวลานาน และต้องการการดูแลเอาใจใส่ไม่น้อย เช่นเดียวกับครูแต่ละคน กว่าจะสั่งสอนเคี่ยวเข็ญศิษย์คนแล้วคนเล่า ให้มีความเจริญงอกงาม ก้าวหน้าในชีวิตได้ ก็ต้องใช้เวลาอบรมสั่งสอนมิใช่น้อยเช่นกัน จากความมุ่งมั่น ส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนโรงเรียนวัดมิตรภาพวนาราม ได้รับรางวัล เห็นความสำเร็จในระดับเขต ในระดับภูมิภาค และในระดับชาติ เช่น รางวัลเสมา สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ของกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ระดับประเทศ ของกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทผู้บริหารและครู ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับเขตตรวจราชการที่ 13 นครชัยบุรินทร์ รางวัลโรงเรียนต้นแบบ สถานศึกษาปลอดภัย 4 ปีต่อเนื่อง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลการประกวดคลิปวิดีโอ เล่าขานสืบสานประวัติศาสตร์ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตลอดระยะเวลากว่า 62 ปี สถานที่แห่งนี้ยังคงยึดมั่น สร้างคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติและสังคมโลก ประดุจต้นสนประดิพัทธ์ที่หยั่งรากลึก ชูลำต้นกิ่งก้านสาขา ผลิดอก ออกผล ทั่วทุกหนทุกแห่ง โรงเรียนวัดมิตรภาพวนาราม ยังคงมุ่งมั่น สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน เพื่อที่จะสร้างสรรค์คนดี สร้างคนเก่ง ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติ สืบไป